สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูอากาศนอกบ้าน ว่าเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวต้องดันก่อน ได้ละ เราไปดูอากาศข้างนอกนะคะ ที่ประเทศสวีเดน อากาศข้างนอก อุ้ย เป็นน้ำแข็งหมดนะคะนี่ นี่ค่ะดูนะคะ นี่ พื้นนะเป็นน้ำแข็งคือน้ำแข็งใสเฮ้านี่ไหม เห็นปะเนี่ย ละลาย ทำสวนผักโอ้ยออกไปสิได้บ่นี่เมือนบ่นี่ก็ใส่รองเท้าแตะ เนี่ยยันล่มได้นี่ เพราะว่าน้ำแข็งจะเดินฝ่าน้ำแข็งไอหิมะลงนะคะ หิมะลงเมื่อคืนแล้วก็เป็นฝนก็ดี ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ดีสำหรับ ต้นนั่นนะคะ เห็นไหมคะ ต้นเหลืองๆ ดอกที่เห็นเราเลยเห็นเหลืองๆนี่ อันนี้ตัวร้ายเลยนะคะนี่ ต้นเบียก คือ เกสรของเขานี่จะออกมาแบบว่า โอ้ยภูมิแพ้ค่ะ เป็นแพ้ เนี่ยฟังเสียงก็ยังนี่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ดีนะคะที่ฝนตกลงมาแล้วเขาก็จะ หมดไปเร็วๆก็จะชะล้าง เกสรดอกไม้นะคะ เดี๋ยวพามาดูนี่นะคะ เนี่ยแล้วก็คุยหลายเรื่องเนาะคุยไป <laughs> เรื่องอื่นเห็นแล้วไม่เบาไปนะ จะมาทำสวนผักเนาะ ป้าปาเอาดินลงให้เอาปุ๋ยลงให้นะคะนี่เอาดินลงเอาปุ๋ยลงไว้ให้ แต่ว่า ออกมาทำไม่ได้เพราะว่าฝน หิมะตกงี้แหละค่ะมันหนาวนะคะ เนี่ย ขึ้นแล้วนะคะ สะระแหน่ค่ะ เขาขึ้นเอง อะไรก็เกิดขึ้นได้อันนี้ก็ต้น ลิงงอนแล้วก็บลูแบร์นะคะ อันนี้ต้น ลิปสติกอะจ้ะ นี่ลิปสติกอะ นี่ค่ะก็แปลงผักนะคะ แต่ว่า ทำไม่ได้ค่ะป้าป๋ากับน้องบูมใส่ปุ๋ยให้ ก็เลยยังไม่ทำเลยจ้ะเพราะว่าเขายังหนาวอยู่ เดี๋ยวไปดูในเดี๋ยวให้ดูกระเทียมป่าจ้ะ กระเทียมป่าแต่ปลูกเองนะคะ อันนี้ก็เป็น ดอก ของต้น ต้นนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ดอกเขา เดี๋ยวซูมให้ดูนี่เป็นดอกของเขาเนาะ นี่เห็นไหมคะ เป็นกากสากอยู่ค่ะนะเป็นดอกเขาด้วยค่ะ เนี่ย เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็กระเทียมป่าจ้ะ อันนี้ผักแป้นจ้ะผักแป้น ผักแป้นกระเทียมป่า ก็ เด็ดใบลิใบไปกินหลายรอบแล้วจ้ะ กระเทียมป่านี่จะขึ้นใหม่หรือเปล่าเนี่ยขึ้นมาอีกเหรอว้าวว้าวว้าว โอ้นึกว่าจะไม่ขึ้นจะขึ้นเห็นบ่นอตอเหมาะอยู่นะคะสิขึ้นมาให้เบิ่งอีกตัวเนี่ยแม่นบ่ล่ะคือแม่นแนวอื่นบ่แม่นบ่แม่นโอ้ หลงดีใจ เป็นต้นชนิดอื่น เป็นพืชชนิดอื่นนึกว่าต้น กระเทียมป่าลอยเฮาดีใจ ว่าสิขึ้นมาให้เบิ่ง บ่ขึ้นจ้ะบ่ขึ้น เป็นต้นไอ้นั่น คงเป็นต้น ผักขมฝรั่งค่ะเพราะว่าหว่านเมล็ดเขาไว้ปีที่แล้วนี่เต็มเลยนะคะนี่ อันนี้ก็ต้นไทม์นะคะต้นทิมย่าน หรือต้นไทม์ นี่ค่ะต้นไทม์ ไปดูสวนผักข้างในนะคะ ยังไม่ลงอะไรเลยอาจจะมาลงค่ะข้างในนี่ลงได้นะคะ ข้างในนี่ลงได้ อันนี้ก็เป็นต้น เพาะไว้ข้างในแล้วออกมาข้างนอกก็เริ่มหนาวแล้วเพราะกลางคืนเขาจะอากาศเย็น ต้นฟักทองจ้ะฟักทองแต่ไม่ใช่ฟักทองพันธุ์บ้านเราเป็นฟักทองแบบเขาใช้ ช่วงเทศกาลฮาโลวีน ก็เห็นเมล็ดเขาเห็นลูกเขาสวยลูกสีขาวๆสวยรูปทรงสวยก็เลย เก็บเมล็ดแล้วลองเพาะดูก็ขึ้นนะคะ อันนี้เป็นกวางตุ้ง บ่ตายจ้ะตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเด็ดยอดไปกินหลายรอบแล้วนะคะนี่แต่อันนี้เขาไม่สวยเพราะว่าย้ายเขาเพราะยังไม่ตัดเขาทิ้งนี่เด็ดยอดเขาไปกินหลายรอบแล้วค่ะ นี่อ่อนๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวเด็ดอีกให้เขาขึ้นใหม่เพราะเราเด็ดแล้วเขาจะขึ้นใหม่นะจ๊ะ นี่ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใบกับสีนี่เพราะว่า มันแดดร้อนค่ะ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะแดดอากาศนะ แดดจัดมากร้อนอบอ้าวอยู่ในนี่นะ ประมาณ40องศาพอละ ในบ้านนี่นะเดี๋ยวจะกำลังขึ้นเนี่ยนะคะ นี่กำลังขึ้นให้เขาขึ้นอีกแต่ก็ต้องเด็ดช่วยเขาเด็ดออกพวกที่ว่า ไอ้นี่นะ นะคะ เด็ดออกยังสินะ ให้เขาแตกออกใหม่นะคะแต่พอได้กินอยู่ค่ะซ้ำอัน นั้นมา ซ้ำต้นอันใหม่มา นี่นะคะก็จะหว่านเมล็ดนะคะ อันนี้ก็บัวกับยังบัวใส่น้ำเตรียมไว้เลยนะคะใส่น้ำขังไว้เลย อันนั้นต้น เหลืออยู่นิดนึงนะคะ เนี่ย ใบบัวบก เหลือเป็นจากยอดเนี่ยค่ะเห็นปะคะใบมีสองสามใบ <laughs> เขาจะเกิดกระเสื่อนอยู่ได้จ้ะหดน้ำไว้ รอดตายมาตั้งแต่ปีที่แล้วปลูกไว้แล้วเขารอดมาได้นะคะ อันนี้ก็ใส่น้ำเต็มนะคะ บัวเขาเอิ้นว่าบัวใส่น้ำเอิ้นว่าบัวเนาะภาษาไทยก็ไม่รู้ว่าเอิ้นว่าหยัง นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวตรงนี้คงหวานได้ เพราะว่าเขารักษาอุณหภูมิได้อยู่เขาอุ่นอยู่จ้ะเขาไม่หนาวอยู่ข้างในห้องในบ้านนี่ นี่แหละค่ะ ก็ปิดไว้นะคะ เป็นบ้านผัก เล็กๆ นี่แหละพามาดูบรรยากาศของ ที่สวีเดน อะไรก็เกิดขึ้นได้มะเนาะ นี่จ้ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่นี่ เป็นน้ำแข็ง เมื่อวานนี่ ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เมื่อวานนี่ครึ้มๆหน่อยแต่ทั้งอาทิตย์นี่ก็คือ นะคะพามาดูเนาะ บรรยากาศข้างนอก ที่สวีเดน นอกบ้าน อากาศที่นี่เปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลานะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ณอากาศที่นี่ ก็ค่อนข้างเย็นค่ะวันนี้นะแต่ว่าข้อดีก็คือ เขาตกชะล้างไอ้ต้นที่ทำให้ดูนะคะต้นเบียก ก็อาการภูมิแพ้ก็จะดีขึ้นมาหน่อยนึง ก็ทำให้ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ต้นไม้ไอ้ก็ยังไม่ตายนะคะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้น อันนี้ก็จะเป็นดอกนะคะ เขาจะมาทีหลังนะคะ พามาดูบรรยากาศข้างนอกว่าจะปลูกผักก็ไม่ได้ปลูก เพราะว่าหิมะลง แล้วอากาศยังเย็นอยู่ข้างนอก แต่ว่าก็คงจะหว่านเมล็ดเหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ให้หิมะละลายก่อนนะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ หรือวันไหนที่มันแดดออกนะคะ เดี๋ยวจะเอาเมล็ดมาหว่าน เพราะว่าเวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาจะขึ้นมาเลยนะคะ จะได้ทันกินช่วงหน้าเดือนมิถุนา อยู่ในบ้านผักนี่ ถ้าทำนี่ อยู่ในบ้านผักเนี่ย ถ้าทำนี่ก็คงจะได้กินไวนะคะ ได้กินทันนะคะ ก็พามาดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอกำหนึ่งกำลังใจค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ถึงแม้ใครจะติดแล้วหรือไม่ติด ขึ้นอยู่กับกำลังใจของเรานะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ สวัสดีค่ะ